โนแมะแซมไซคุณะคุได
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนโนะแม่แซมไซคุณอาคุณได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญเด้งจ้า
สวัสดีครับ เย้
ลกแม่ผมเองเฮ้ยผมแม่น
บ้า
ลกใหญ่นะ
ผมเมียน วัวลกวัวเดี๋ยว
ลกวัวก็คือ ชาวอีสานเขาจะเรียกว่าน้องวัวอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกน้องวัว
แมน ถูกต้องเดี๋ยวมื้อนี้เขาสิเอามาออมตอนแรกว่าสิจุ แล้วว่าสิจุดิบเลย
จุดิบเลยเหรอพี่จะกินเหรอผมมาดู อย่างนั้นนะพี่จะกิน
โอ้ยคิดว่าพี่น้องบ่กล้าเดี๋ยวเฮาสิเอามาออมมื้อนี่
ตามมาดูวิธีการล้างรกแม่ของพี่สำราญนะคะ
สี่เอ้ย
พี่ล้างด้วยสไลด์เหรอ
จะล้างมือ
อ๋อ ตกใจ
มันฝากพี่ซื้อรกวัวใช่ไหมที่อุทัยอ่ะ
มือนะ
ไม่ซื้อมา
เขาโน้เขาบอกตั้งแต่ไปชัยนาทมันไม่มี
ก็พี่ก็ขี่ไปโคราชดิ
เออมันก็ทางผ่านนะ
ทางผ่าน
เดี๋ยวนะ อยู่อุทัยนะกูจะไปยังไงวะกูต้องเล่น
เออ พี่ไปวกรถไกลหน่อยอ่ะ
กูต้องมาเล่นสายเอเชีย
ใช่ใช่พี่วกรถไกลไกลนิดนึงอ่ะ
ใหม่ โอ้ จะได้หม้อน้อยหนึ่งตัวเนี่ยเพราะเจาะ
ครึ่งโล
ครึ่งโลครึ่งโลก็เท่าไหร่นะ300กว่าบาทเนาะ
360
360 360คูณ2ก็เป็นเท่าไหร่600 700
นี่ต้องให้โอคำนวณเก่งเลข
โอ้
360คูณ2
เย็ดเป็ด
620ถูก
ใช่เหรอ
เท่าไหร่นะ
720
เออถูก
เออ เกือบถูกแล้วเมื่อกี้
อุ้ยห่างเยอะเลยห่างเป็นร้อย
คิดไวไปหน่อย
ห่างเป็นร้อยเลย
<laughs> ห่างไปร้อยหนึ่ง
ห่างเยอะ
แต่ตะไคร้เหรอ อันนี้ปะวะ
เป็นต้นนั่นแหละใส่ไป
ใส่แค่รากมันเนาะ
บ่พันเลยเอากระเบิดเลย
เอาหมดเลยเหรอ
หักแล้วก็พัน น่ะประมาณนั้นแหละ พันให้มันโอบกันอยู่
ใช่ปะวะ ใช่ไหม
ใส่ไปเลย เดี๋ยวมึงพันก่อนพันให้มันโอบกันโว้ยกับผักเนี่ย
มันพันแล้วแต่มันไม่มา
อ๋อมันต้องมัดด้วยเหรอ
ลัดตัวให้มันโอ้ย
<laughs> กูพลาดแล้วเอาใบมารัดในตัวแกนกลางมันเนาะ เหมือนจะทำของเลยเว้ยเฮีย ทำไมล้างแล้วมันขาววะ
ล้างขี้ดอกขี้ดินเลยออกนะ กูไม่ได้กวดน้ำมึง
ขอส่วนบุญ
ไม่ต้องอุทิศ
ขอส่วนบุญ
อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้ว โอ้แต่บอกได้เลยว่า อันนี้โอ้โหล้างตอนล้างไอ้นี่เยอะเลยพวกขี้ดินอ่ะ
ปกติมันไม่เห็นมันเป็นขาวๆอย่างนี้นะ
พวกเศษไอ้เนี่ย
ปกติมันจะแดงๆหน่อยนะ
หน้า อ๋อถ้ายังไม่ล้างมันก็แดงอ่ะตัว
วันนี้มันขาวๆแปลกๆปกติไม่เคยเห็นมันล้างขาวขนาดนี้
เหรอ
ปิดเลยไหม
ฝาปิดเลยครับ เออละปิดไปครับ นั่นแหละโอ้เจ๋ว
ไม่ได้ช่วยเหี้ยเลย แต่ตะไคร้เป็นอย่างนี้เพื่ออะไรอยากรู้ปกติเขาตีแค่เป็นตูดมันไม่ใช่เหรอ
ดับกิน ดับกินดับกิน
ถ้าใส่ทั้งใบคือดับกลิ่น
เนียน
แล้วใส่ตรงตูดอ่ะเอารสชาติเหรอ
เอารสชาติ
หั่นอะไรบ้าง
นี่หั่นหมดเลย หรือว่าโอชิตำเครื่องแกง
ผมตำเครื่องแกงดีกว่า
เออโอตำเครื่องแกงนะ
พอนะ
เอออันนี้ก็ใช้ไปนี่มี บักพริกหน่วย
อืม
ข่า ตะไคร้ หอมแดง
หอมแดงใช่กระเทียมใช่
กระเทียม ใส่ประมาณ5อย่างนะตำโขลกให้มันละเอียดเข้ากันไอ้เครื่องแกง
ใช่ใช่ ใช่
เดี๋ยวรอให้อันนั้นสุก แล้วเราจึงไปเอานี่ไปปรุง
เออน่าจะสุกแล้วนะ
เฮ้ย
มันมีฟองลอยแล้ว
สุกแล้วนะ
มี
โอตัก
เปิดดิ
ฟองแล้วนะ
เอาไอ้นั่นออกมา
ได้
ตักเอาไอ้
เฮ้ย
ขอบ
สุกแล้วว่ะ
เอาขอบมันออก
ได้ ฟองเต้าหู้
อื้อหือ อื้อหือ
แล้วเขาทิ้งตรงไหน
มึงก็หาธงหาถาดอะไรมาใส่สิ
อ๋อโอเค
ดังนะเมื่อกี้ดังนะ
อย่างนี้เหรอ
อืม
เมื่อกี้ดังนะจะว่าไม่ดังนะเมื่อกี้ดังนะ
ส่วนนี้มันอะไรวะเนี่ย
เออนั่นแหละก็ได้
หนังรกไงผนัง
ส่วนนี้ไม่เคยเห็น
มดลูก
เรื่องเหรอ พูดอะไรวะ
ลึงคืออะไรควยเลย
จริงเหรอจริงเหรอ
ผนังมดลูก
แปลกดีวะ
มันลอกออกมา
หน้าเหมือนพี่สำราญเลยอ่ะ
โอ้โห หน้ากูดำขนาดนั้นเลยเหรอวะเดี๋ยวเอ้ยเข้าคลินิกดีกว่า ไปศัลยกรรมดีกว่าเฮ้ย
พ่อมาดูเร็ว
เมนู
เฮ้ยตัดผมใหม่โคตรหล่ออ่ะ
ทำอะไรกินครับพี่สำราญ
<laughs> ระวังความใส่เตาพ่อ
ฮะ
พ่อนี่
ไปไหนมา
ผนังมดลูกวัว
ฮะคุณสรรหากินอย่างเงี้ย
เอากินไหม
ผนังมดลูก
มันมีอีกชื่อหนึ่งพ่อ
ใช่
ฮะ
เขาเรียกว่ารกวัว
เออก็บอกสิมึงเอาไปผนัง
ไม่แต่มันหลายส่วนรวมกันไงใช่ปะล่ะ
ไม่โอเขาจะเรียกงั้นไง
ดีเขาไม่ไปเลือกผนังแคมอ่ะ
ผนังแคม
ฮะ
โอ้โลหนึ่ง
เพราะว่ามันหากินยากเนาะ
หลายบาท
ใช่
เท่าไหร่
โลหนึ่งก็โอ้มันน่าจะ500มั้งโลหนึ่ง้
อุ ย
แพง
เฮ้ย
จริงๆ
จริง
จริงๆ
แพงกว่าเนื้ออีกนะ
แพงกว่า
มันหายากไอ้ส่วนเนี้ย
ใช่เพราะตัวหนึ่งมันมีแค่ถ้ามันไม่คลอดลูกมันก็ไม่มีอ่ะพ่อ
เออใช่แต่พูดถึงว่ามันก็จะหากินยาก
ใช่
อาจจะต้องหน้าฤดูคลอด
ใช่
มันต้องรอคลอดลูกก่อน
ลูก
ใช่ใช่ไหม
พอแล้วพอแล้ว
พวกตามไล่เขา
ปิดเขาโร
ตอนนั้นเขาก็ต้องเก็บออกมาให้สำราญสิสำราญไม่ไปสั่งเขาไว้อะ
ที่ไหน
ตอนเวลาเขาออกลูกอ่ะ
ที่ไหนที่
ก็อ้าวที่เขาเลี้ยงวัว
อ๋อไม่พ่อ
ฮะ
ทีมร้านเขามีหากินง่ายกว่านั้นเขากินของคน
ใช่ผมกินรก
ตามโรงพยาบาล
อ๋อ
อืม
อ๋อ
กินพวกหมอตำแยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ออกปุ๊บแล้วกินเลย
เออ
ผมกินรกสุภาพสตรีอะไรเงี้ย
เออ
ใช่
เราคือว่า
เออ
พูดพอซะด้วยไอ้เหี้ย
โคตรปวดเลย
ไม่ลูกอ่อนอะไรเงี้ย
ปวดจริงๆเลย
ไอ้มีต้มในระดับนึงเลยนั่นเปื่อยเลยเอา
จริงๆนานนั้นอันนี้เป็นเกือบชั่วโมงอยู่นะ
บ่ฮอดเอาใส่
ใส่เครื่องแกงให้เราตำไว้นะ
แมนแมน
5 อย่างอ่ะ5 เกลือ
หักเลย ใส่หมดเลย เออ อ๋อเอาผักนุ่มผักมาใส่ป่ะนี่
โอเค
เร็ว หมดเลยหมดเลย
ไม่ค่อยมีน้ำเนาะ
ใช่มันผัดจังหวัดเลยไงจะเป็นผัดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวน้ำผักมันออก
กินเป็นผัดแล้วเนี่ย ชิมก่อน อูนามิ
ยังมึงก็อูนามิ
เอ้าไม่รู้จักเหรอ
ไอ้นี่ก็อูนามิอีกแล้ว
ไม่รู้จักเหรอ ใส่ผงชูรสอ่ะเขาเรียกอูนามิ
บัว
อูมามิอูมามิ
เอาขบอีกเหรอ
เอาโคมิก เหยาะเลยโอ้
นะ
เหยาะเลยรัวๆวนๆเลย
นะ
วนจาก3 รอบเวียนเทียนจาก3 รอบ
โอเค เดี๋ยวมันต้องใส่อีกนิดนึงไม่งั้น
มา
ไม่เกิด
ให้มันนัวจังหน่อยนึง
ปลาร้าใช่
มา
ปล่อยอ่ะ
โอเค พอ โอ้ยว้าว
เฮ้ย รสชาติมันอ่อนผมเชื่อว่าต้องใส่ปลาร้า
โอ้ย
หมดเลย
เอ้ยกูเดี๋ยวทีนี้
เฮ้ยรสชาติมันอ่อนตอนแรกอ่ะ ต้องใส่อีก
ว้า
มีอะไรใส่อีกไหมล่ะ
อันนี้รสชาติแข็งพอแล้วกูไม่ไว้ใจมึงแล้วกูพอแล้ว
แข็งเป๊ะเลยอ่ะ
มา พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาแอมน้ำกันเด้อ โอ้ยพี่น้องเขาทาแห้ง
เป็นไงเป็นไงพี่น้อง เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้หยัง
ชาอินเหรอ โสมโอทีครับ
สปอน
เฮ้ย
<laughs> คืออะไรอ่ะคืออะไรครับมันดียังไงครับเนี่ย
เครื่องขึ้นฮะ
มันดียังไงครับเนี่ย
กินแล้วชุ่มฉ่ำ
เฮ้ย
กินแล้วกระปี้กระเป๋า
เฮ้ยเขาให้ตังค์เหรอเขาให้ตังค์มาเหรอ
ฮะ เสียตังค์
พูดทำไมอ่ะ
ฮะ
พูดทำไมอ่ะ
กูก็พูดไงมึงถามกูก็พูด
ไม่เคยเห็นอันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยยี่ห้อเนี้ย
เหรอไม่ถ้าไม่ใช่กรรมกรจะไม่รู้
ไม่แต่ผมก็ชอบกินนะ
อืม
ก็กินพวกกระทิงแดง
อ่า
เอ็มร้อย
อ่า
คาราบาวลิโพอะไรเงี้ยมาเนี่ย
อ่า อันนั้นตัวน่าจะอันนั้นเป็นหลักๆอันนี้มันก็
คล้ายๆกันปะ
คล้ายๆกันแต่
จริงเหรอ
อันนี้มีส่วนผสมของโสม
นี่ <laughs> สปอนมาเนี่ยนี่เธอของโสมไอ้สัส
ก็เขาเนี่ยอยู่นี่ก็คือ
มึงไม่ต้องพูดเป็นทางการขนาดนั้นก็ได้เขาใส่โสมอะไรก็ได้
ไม่ได้หรอก
พูดเป็นดูสคริปต์เลยเฮีย
ไม่ได้หรอก ต้องพูดให้มันเผื่อ
อยู่ดีก็ทางการอันนี้แม่งพูดจะเป็นทางการเลยมีส่วนผสมของโสม วิตามิน B1 B2 อะไรด้วยปะเนี่ย
ใช่ วิตามิน B1 ถึง B10 โสม มาเด้อพี่น้องเด้อไปแอบน้ำกันเด้อ
ซื้อได้จากไหน
ฮะ
ซื้อได้จากไหน
ซื้อ ในเซเว่นแล้วก็ ร้านโชห่วยทั่วไปครับ
นี่ มาพร้อมกันพร้อมกัน
มาเยอะ
โสมโอที
เอ้ย แมน
ลกวัวลกวัวออม
ออมน้องงัว
ร้อนปะ อืม รสชาติมันคืออ่อมดีๆเลยน้ำแกงก็หอม
อือฮึ
ผมชอบหาผักกันเนี่ย
ผักชีลาว
ผักชีลาว
อ่าฮะ
ผมชอบมากเลย กลิ่นมันจะแรงมากเลยวันนี้ไม่เหนียวเลย
บอก
เพราะว่าพี่ต้มนาน แล้วก็มันดูดน้ำอ่อมดีมากเลย
อ๋อ
เออดูดน้ำดีเลยตัวเนี้ย แต่ว่าผมว่าพี่อ่อนเผ็ดไปหน่อย
เหรอ
อ่อนเผ็ดอ่อนเปรี้ยว
เหรอ เดี๋ยว
อ่ะ
มึงบ้าหรืออ่อนเปรี้ยว
ไม่ใส่เปรี้ยวเหรอ
โบไซ
เหรอเหมือนต้มยำไง
อืม อืม
ขอชิมหน่อยนะ อย่างกับสปอนนี่เอาเข้ามาทำไมเนี่ยคือมึงอยากกินตอนนี้เหรอพี่ ผมอยากกินมาเฉย
อ๋อชิมไปเลย
โอ้ยพี่
อืม
ไม่ใช่โสมละ
อะไร
สัตว์ ไม่โสมเลย
อะไรอ่ะ
แล้วขาวมึงอะ
ไอ้โสมเปิดฝา
เมาเลยกู ไอ้โดนเหล้าขาวไปเลยกู
อ๋อ
โอ้ย
โห
โสมอร่อย
โสมเกาหลี
ทีเดียวหมด
อ๋อ
เข้าแล้ว
ลองชิมดูดิรสชาติไม่เหมือนพวกกระทิงแดงเอ็มร้อยเลย
ใช่
มันจะขมๆหน่อย
อือหือ
ไม่ต้องดมกินได้เลย
อ่ะ
เลิกเล่าแล้ว
<laughs>
มันเหนียวไหมพี่
ไม่เหนียวครับพี่เจี๊ยบ
หน่อยๆอย่ากินตอนใหญ่นะกินตอนน้อย
หน่อยๆเหรอ เอากินตอนเล็กๆเหรอ
จริงๆนี่พี่เจี๊ยบ
กินอะไร
ผมเลือกให้
นะอันนั้นอะดีแล้ว
อันนี้เหรอ
อย่างนี้อร่อย
อ๋อเหรอ อันนี้ไม่เคยกินอ่ะ
ไข่อันนี้ไข่สามัน
ส่วนนี้อร่อยส่วนนี้อร่อย
เป็นไง
เฮ้ยงั้นมันกินร้อน
ร้อน
ร้อนร้อนร้อน
มันฮ้อนจะเฝ้า
เบาๆหน่อยพี่เจี๊ยบ
วิแต่น้ำมันอร่อยอ่ะ
ไหน
น้ำอ่อมน้ำอ่อม
เดี๋ยวก็พุ่ง
อันนี้อ่อมเหรอ
น้ำอ่อม
อ่อม อ่อมอ่อม
ส่วนนี้จะอร่อย
เดี๋ยว
พี่
ที่สุดของโลกัว
อืมมันคือ
เติมน้ำอีกนิดนึงหนูว่าดีเลยนะ
นะเติมน้ำเติมน้ำให้เขาหน่อย
คืออะไรนะ
เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ
เพราะว่ามันอันนี้
มันงวดใช่ไหม
แค่มันงวด
เฮ้ยไม่เคยกินอ่อมเลยอ่ะเพราะปกติ
นี่อร่อยอ่ะ
กินตอนนั้นเราก็กินเป็นต้มตะไคร้ใบมะกรูดใช่ไหมเฮ้ย
รอบอ่ะเออ
แต่พอเป็นอ่อมแล้วผักมันหอม
อร่อยนะ ใช่ อันนี้อะไรพี่
แล้วโสมไม่กินอ่ะ
อันนี้
ไหน
อันนี้คืออันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่เลิกแล้วจริง
อันนี้เป็นเหมือน
อันนี้มันคนละส่วนกันพี่มันจะส่วนข้างๆมันอ่ะ
เหมือนพุงมันอ่ะ
เหรอ
ผนัง
มันคือผนังมดลูกอะที่มันลอก
มันฝาผนัง
อ๋อ
ออกมา
แต่พี่ลองกินได้ผมก็ไม่เคยชิมส่วน
อะไรรู้ป่ะเหมือนกระเพาะหมู
เออส่วนนี้จะอร่อยที่สุด
อ่ะเดี๋ยวลอง
แต่เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้รวมๆมันคือรกอ่ะ
มัน
อันนี้คือไข่สาอันนั้นน่ะ
จริงเหรอมันมีชื่อเรียกในรกอีกทีเหรอ
เนี่ยคือไข่สา
ไข่สา
มาพี่เอาคุณเกี๊ยว
แต่
โอ้ยตักไม่เข้าได้เนี่ย
ข้าวเหนียวปะ
จิ้มเลยจิ้มเลยนั่นแหละ
ไข่
นี่หยด
ว่า
สา
หยดหยด
ขาดซะบริษัทแตกว่าเอา
ระวังเราร้อนนะน้ำซุปมันร้อนนะ เดี๋ยวศัลยกรรมใหม่อีกรอบนะ
หมอไม่ว่างแล้ว
<laughs>
นี่ร้อนเลย
มีการจุ๊บก่อนด้วย
แหมถ้าเป็นไอ้นั่นไม่ได้จุ๊บไปก่อน
แต่เรียกว่า สัมผัส
นี่สัมผัสเลย
เฮ้ยเรา
เฮ้ย
อร่อยส่วนนี้อร่อย
อร่อย
ช่องเราไม่เคยทำเลยนะอันเมนูอันเนี้ย
พี่ไปเอาไอ้น้ำจิ้มไอ้เมื่อกี้มาดิ
เอาไปแล้ว
น้ำจิ้มปลา
มาพี่มีพูดไปนะ
อันนี้บังไม่รู้นะเนี่ยว่ามีเมนูนี้
บังชอบเหรอ
ชอบมาก
เกี่ยวกับมดลูกเกี่ยวกับอะไรบังไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
โอ้ยชอบ เกี่ยวกับมดลูก
เกี่ยวกับสตรีอ่ะไม่ได้เลย
เดี๋ยวขอรอน้ำจิ้มมันนะก่อนนะน่า
เกี่ยวกับช่วงล่าง
จะเข้ากันเดี๋ยวข้างล่างแล้วพี่ชาติกลับมาทำ
ใช่
YouTube รอบนี้ทำกี่วัน
เดี๋ยวเขาจะหาเวลาว่างครับ จะมาทำให้มากขึ้น คนดูเชื่อหมดแล้วเนี่ย
บังแซวเจอบังแซว
อุ๊ยพี่อร่อยอ่ะขอกินอีกจากชิ้นได้ป่ะ
เอาได้
ได้เลยพี่ เนี่ยผมว่านี่อันนี้นะเด็ดเลย
โอ้ยนั่งให้มันดีๆเนี่ยเมียจ้ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
มาจากช่องไหน
ตำหยาบๆจาก หวานเจี๊ยบใช่ป่ะ
หวานเจี๊ยบ
ได้จ้ะ
ใช่
Channel
หวานเจี๊ยบยังเปิดอยู่
เปิด
ชูชาติไม่อยู่แล้ว
อยู่ดิ
ชิบหาย
ใช่ไหม
ที่ผายแล้ว
อร่อยเลย
จริงป่ะ
นะ
แต่มันจะกลบทุกอย่างเลยนะอันเนี้ย
อ่ะโอ
แต่ผม
อ๋อ
เค
ชอบ
จวม
อ่ะซ่อน
อ่ะช้อนช้อนช้อน
อ่ะ
อันนี้ให้เขาใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อขอบคุณครับ
เหมือนกินซีฟู้ดเลยครับพอกินนี้แบบ
มันอันนี้ลวกจิ้มซีฟู้ดอะเนาะ
แต่ เดี๋ยวพี่ลองชิม
เอาแล้วกูว่ากินไปกินมาเท่เลยว่าเหลือแต่ผักหมดเนี่ย
แล้วผักได้ต้องกินผักด้วย
เบิร์ดเลยนี่เบิร์ดบอ
นี่ผักอะไรอ่ะ
ผัก
อัน
ฮะ
ผักอีเลิศผักอีเลิศ ผักอีเลิศ
ไม่เอา
กินโสมเยอะนะช้ามอ่ะ
รอให้พี่กับประมวลหน่อย
กินโสมไปเยอะเนี่ย
ให้กูนึกก่อนกูจะนึกออก
เฮ้ย ปกติโสมมันบำรุงสมองไม่ใช่หรอ
อันนี้บำรุงตับ
เดี๋ยวนี้มันเพิ่งจะลง มันยังไอ้นี่มันยังไม่ไหลเวียน
แหมเจออะไรก็เอามาใส่กรอกใส่มั่วซั่ว
ยังไม่ทั่วถึง
พี่มา
อร่อยนะพ่อ
ชิมชิมชิม
มาคุณพ่อ
ฝีมือเชฟ
เชฟโอเอาแน่นอนแล้ว
สำราญ
อ่ะพ่อ
ทับพีเลยอันนี้นี่ซ่อมนี่ซ่อมนี่
คุณพ่อ ผมพอบอกนะคุณพ่อ
ถ้าพ่อไม่อร่อยนะ พ่อบ้วนใส่หน้าพิมราน
ใช่อย่าบ้วนใส่กระทะนะคนอื่นกินต่อ
เหรอ
เฮ้ยแต่
เตรียม
ค่าย ว่าค่ายแท้ๆเอา
ฮะ
ค่ายแท้ๆ
ขายแท้ๆคืออะไร
ขายแน่ๆขายแน่นอน
เอากัน
อร่อยพ่อเชื่อเลย
ต้องถามว่าพ่อกินขมเป็นไหม
เฮ้ยมันไม่ได้ขมเว้ยมันไม่ได้ขม
มันไม่ขม เป็นไง
โอ้โห
มีการเหยาะ
สะบัดช้อนอ่ะ
ร้อนใช่ไหม
หวานเลย
รู้ไหมเนี่ยคืออะไร
เมื่อกี้ว่าผมจะบอกอยู่ทำไมไม่ฟัง
อร่อยดูหน้าเนี่ยรู้ว่าอร่อย
ฮะ
ร้อนร้อนร้อน
หรอ
ร้อน
ร้อน
เออแต่ก็ดีว่ะ
ก็ดีเหรอ
แต่ร้อนมากกว่าใช่ไหม
เข้าไปแล้วมันขมแล้วมันก็จะ
อ๋อ
เออมันเหมือนกับบอเพชรอ่ะ
อ๋อ
บอระเพ็ดเหรอ
แปลกนะ เออแล้วมันจะขมครั้งแรกอ่ะ
ไปบอระเพ็ดแล้วเนี่ยพ่อส่วนนี้ของวัวนะลกมันอ่ะ
อืม อืม
ให้พ่อเปรียบเทียบกับหมูอ่ะที่พ่อขายอ่ะมันเหมือนส่วนไหนไหมรสชาติ รสสัมผัสอย่างเงี้ย
ถ้าพูดถึงว่าถ้าเคี้ยวแล้วแบบเนี้ยก็คือ พวกพังผืดอ่ะ
พังผืดเหรอมันอยู่ตรงไหนส่วนใหญ่
ครับ ที่ติดเนื้อ แล้วมันจะมีมันอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
มาพี่น้องอันนี้ออม
วันนี้ อร่อยมาก
น้ำก็จะโบ๊ะหมดเลยประเดี๋ยว
อ่อมรกวัวอร่อยมากวันนี้
แซ่บหลายพี่น้องแอมหลาย
เฮ้ย
ไป
แล้วก็อย่าลืม
อ๋อ
พ่อ ผมชิมแล้ว
พอแล้วไม่เอาแล้ว
เฮ้ยอันนี้อร่อยพ่อ
ไม่เอาแล้ว
อย่าลืมโสม
ไม่เอาแล้ว
โสม จะเข้ากับเข้าเด้อ
เฮ้ยแต่พูดถึงว่ามันก็ขมอร่อยนะ
อันนี้เหมือนหนังงูหัน
ให้พ่อชิมสม
ขมอร่อยนะ
สปอนเซอร์
พ่อสปอนเซอร์ครับ
โสม
ชิมให้เขาหน่อย
โอทีพ่ออันนี้สูตรใหม่เนี่ยพ่อโสมโอทีใช่
พ่อชิม
ผสมมีส่วนผสมของโสม
เดี๋ยวนี้ช่องสำราญส
เนี่ย
วิตามิน
ปอนเซอร์กันแล้วเหรอ
B1 B2 L-Carnitine zinc ครับ
ใช่ บวก zinc พ่อบวก zinc
คุณพ่อ
แม่งดังใหญ่เว้ย
มีประโยชน์ต่อร่างกาย
แล้วบอกกล้องไปว่า รสชาติดี
ใช่สุดยอดพ่อ
โอ้โห
แล้วกินได้เยอะเลย
โอ้โหโสม
ไม่นมด้วย เอาแก้ว เอา
โสม
โสม
เมื่อกี้ก็โดนอย่างเงี้ยแหละ
บำรุงสมอง
เป็นไง
เฮ้ยพอกินโสมปุ๊บต้องกินเลยอ่ะ
ลำไรลำไรเลยไหม
อันนี้เป็นไงอันนี้เป็นไงรสชาติอะไรไอ้ฝรั่งมาเป็นไงอันนั้นฝรั่ง
ไปลาพี่
ป้าพี่น้องกันมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลายครับเด้อก่อนจากกันก็วิ่งอย่างหลายฝากไปให้เก่า มักทำลั่นเลยแต่มักเดินเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมือใน EP นี้เขากล่าวคำว่าสวัสดีครับโอดมักเอ
สวัสดีครับ เย้